เหรียญ DeFi พุ่งแรงกว่า 30% สัญญาณ Bull run ครั้งใหม่หรือไม่ วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ 27 มิถุนายนครับ อยู่กับผมแม็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลายๆท่านน่าจะเห็นแล้วนะครับผมว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมจนถึงราคา 31,400 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม้ว่าในช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการปรับตัวลงอยู่ราวๆ 30,000 ต้นๆนั่นเองนะครับผมซึ่งหากมองย้อนกลับไป 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับจะพบได้เลยว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวสูงถึง 15% เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแต่ว่าโอเคแหละหากมองถึง Cryptocurrency ทั้งตลาดเนี่ยจะพบได้ถึงเหรียญกลุ่มหนึ่งครับผมที่เรียกได้ว่า perform เนี่ยสูงกว่าตลาดหรือว่าสูงกว่า Bitcoin นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นกลุ่มไหนไปไม่ได้เลยนะผมอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปก็คือกลุ่มของ DeFi นั่นเองนะครับผมซึ่งมีการปรับตัวสูงสุดเนี่ยถึง 36% เลยนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ Crypto Coffee เล่าให้ฟังนะครับ แม้ว่าในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับราคาของ Bitcoin จะมีการปรับตัวสูงถึง 15% ก็จริงแต่ว่าในส่วนของ DeFi เนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับว่ามีการปรับตัวพุ่งแรงกว่า 30% นั่นเองนะครับผมโดยการปรับตัวของเหรียญกลุ่ม DeFi เนี่ยก็จะเป็นผลดีให้กับเหรียญที่อยู่ในกลุ่มของ Altcoin นั่นเองนะครับผมเพราะว่าการที่เหรียญ DeFi เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะเหรียญที่เป็นอยู่ในกลุ่มรุ่นบุกเบิกนะครับผมว่าจะเป็น DeFi ยกตัวอย่างเช่น Compound Stacks Trader Joe หรือว่า Aave นะครับผมที่มีการถูกสร้างขึ้นมาอย่างยาวนานนะครับผมใน DeFi ยุคแรกๆเลยนะผมก็แสดงให้เห็นได้นะครับผมว่าการปรับตัวขึ้นครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การปรับตัวขึ้นของกระแสนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเหรียญเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะแสดงถึงมูลค่าพื้นฐานนะผมของโลกคริปโตเคอเรนซีได้นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าอยากจะให้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือเหรียญ DeFi ตัวใหม่ๆนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทรนด์นะผมหรือว่าจะเป็นกระแสนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะผมแล้วก็มีความน่าสนใจนั่นเองนะครับซึ่งจะต่างจากเหรียญกลุ่มนี้ที่ผมยกตัวอย่างมานั่นเองนะครับว่าเหรียญกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นเพราะว่ากระแสแต่อย่างใดนะผมแล้วก็มูลค่าเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเองทาง sector เลยนะครับผมซึ่งหากมองย้อนกลับไปในอดีตช่วงกลางปี 2020 นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า DeFi Summer นั่นเองนะครับผมก็หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมานะครับว่า DeFi Summer เนี่ยก็คือการที่เหรียญกลุ่ม DeFi นะครับมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะผมจะทำให้ตลาด Cryptocurrency เนี่ยเกิด bull run ครั้งใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมก็เกิด all time high ใน cycle รอบล่าสุดที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะครับผมว่า DeFi เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญใน Cryptocurrency ในปัจจุบัน และก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Cryptocurrency เนี่ยเกิด bull run ในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจาก DeFi Summer เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการยอมรับของ DeFi และก็ Cryptocurrency เติบโตอย่างต่อเนื่องครับผมซึ่งหากเจาะลึกลงไปในข้อมูลเนี่ยครับก็จะพบได้นะครับผมว่ามูลค่า Total Value Lock หรือว่า TVL ของ DeFi กลุ่มนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับโดยในช่วง 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยยอด TVL มีเพิ่มขึ้นมากกว่า 5% เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามูลค่า TVL นะครับผมใน Uniswap หรือว่า Curve เนี่ยสูงนะครับผมกว่า 8 billion ดอลลาร์เลยนะครับผม 2 แพลตฟอร์มรวมกันนะครับซึ่งหากคิดที่ 5% เนี่ยก็หมายความว่าแค่ 2 แพลตฟอร์มนี้เนี่ย 7 วันที่ผ่านมามีคนล็อกเงินเพิ่มขึ้นนะผมสูงถึง 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะผมแล้วก็เห็นนัยสำคัญได้ชัดเจนว่าทำไมราคาของเหรียญกลุ่ม DeFi เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วง 7 วันที่ผ่านมานั่นเองครับและหากดูข้อมูลควบคู่กันไปกับ Bitcoin Dominance เนี่ยครับซึ่ง Bitcoin Dominance เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่แสดงถึงมูลค่าการถือครอง Bitcoin เมื่อเปรียบเทียบกับมูลค่าทางตลาดนั่นเองนะครับผมโดย Bitcoin Dominance เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมโดยจะพบได้ชัดเจนนะผมว่ามีการปรับตัวสูงถึง 52% แล้วนะครับผมซึ่ง 52% เนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงในอดีตเลยนะผมจะเห็นได้นะผมว่าเทรนด์ก่อนๆเนี่ยช่วง 52% เนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในสาเหตุสำคัญและการที่ทำให้นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยมีการเข้าไปเก็บนะครับผมหรือว่ามีการซื้อในส่วนของ altcoin มากยิ่งขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะเหรียญที่มีพื้นฐานที่แข็งแรงนะผมก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเลยก็คือกลุ่มของ DeFi นั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้นะครับว่ามีการปรับตัวขึ้นมาด้วยสาเหตุทั้งหมดนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า DeFi Summer ในระยะสั้นได้นะครับผมซึ่งหากดูจาก Bitcoin Dominance จริงๆเนี่ยก็จะพบได้นะผมว่าในช่วงวันที่ผ่านมานะครับก็เริ่มมีการปรับตัวลงแล้วหลังจากที่มีการไปแตะ BTC Dominance อยู่ที่ 52% นั่นเองนะครับผมซึ่งหากดูถึงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบได้นะครับผมว่าตัวของ Bitcoin Dominance เนี่ยจริงๆอ่ะมีโอกาสขึ้นไปสูงถึง 70% นะครับผมแล้วก็ตกลงมาต่ำกว่า 40% ถึง 2 ครั้งเลยนะครับผมก็อาจจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับผมผมขออนุญาตสรุปให้เป็น 2 ประเด็นแล้วกันนะครับผมประเด็นแรกเนี่ยก็คือนักลงทุนเนี่ยครับนำเงินออกจาก Bitcoin มาเข้าเก็บเอาคอยมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อีกประเด็นนึงที่สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ยก็คือนักลงทุนเนี่ยยังเชื่อมั่นและก็ยังยึดถือมูลค่าของ altcoin อยู่นะครับผมแต่ว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยอาจจะไม่ได้เก็บหรือว่าอาจจะมีการเทขายเพิ่มไปนะครับผมทำให้ตัวของ Bitcoin Dominance เนี่ยในช่วง 2 ครั้งก่อนเนี่ยมีการร่วงจาก 70 ลงมาถึง 40 ได้นะครับผมซึ่งหากมองถึงสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย 52% ถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมในการที่ Bitcoin Dominance เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าโอเคแหละอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับผมว่าในอดีตเนี่ยเคยสูงถึง 70% ได้นะครับผมแล้วก็เคยตกไปต่ำกว่า 40% ได้ดังนั้นเนี่ย ใครที่อยากจะเข้าเก็บนะผมในส่วนของ altcoin เนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าการที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นระยะสั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุของ DeFi Summer ก็ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนเลยว่าถ้าเกิด DeFi Summer ขึ้นจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดเป็น bull run เหมือนในอดีตได้ในช่วงกลางปี 2020 นั่นเองนะครับผมก็ได้แต่คาดหวังแล้วก็ภาวนาแล้วกันนะผมว่าโอเคแหละ ตัวของ DeFi Summer เนี่ยจะมาจริงหรือเปล่า แล้วก็จะส่งผลให้เป็น Bull run หรือไม่ แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้นะครับผมก็พยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับผมจำกัดความเสี่ยงบริหารพอร์ตของตนเองให้ดี Money Management ให้ดีคิดถึง Worst Case Scenario อย่างที่ผมบอกไปในทุกคลิปด้วยนะครับผมแต่ว่าอันไหนที่ uncontrol เนี่ยก็ได้แต่จับตามองแล้วก็มาอัปเดตกันใน Crypto Coffee แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบกันและกันนะครับก็อย่าลืมนะครับผมบริหารความเสี่ยงให้ดีคิดถึง worst case scenario ก่อนนะครับผมข้อมูลในอดีตเนี่ยไม่สามารถทำนายข้อมูลในอนาคตได้นั่นเองนะครับก็จบไปแล้ววันนี้นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันมากๆเลยนะครับผมก็ทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยนะครับผมยินดีที่จะตอบแล้วก็ถือว่าคอมเมนต์แต่ละท่านเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยจบไปแล้วนะครับผมใครที่อยากติดตาม Crypto Coffee นะครับที่ YouTube Crypto My Group ทุกเช้าวันอังคารและก็วันพฤหัส 7 โมงตรงได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธ จันเสนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ